สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับพบผมบอยครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมา พูดถึงนะครับ ชุดความรู้ชุดใหม่นะครับ ที่ผมจะมาแบ่งปันมาแชร์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ อ่ะซึ่งในชุดความรู้ชุดนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงตลาด Forex นะครับ แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ก็จะปูพื้นฐานให้ตั้งแต่ต้นนะครับ ไปจนถึงขั้นที่เรียกได้ว่า ทั้งหมดอะหมดไส้หมดพุงอะรู้อะไรก็ถ่ายทอดให้นะครับ แล้วก็จะเน้นนะครับ พูดในสิ่งที่ผมใช้งานจริงนะ อะไรที่ผมรู้สึกว่าเออผมไม่ได้ใช้อะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดได้นะครับ เพื่อให้ทุกคนนะครับ นำความรู้ชุดเหล่านี้เนี่ยนะครับ ไปต่อยอดนะ ไป เอาไปใช้อะเทรดหาตังอะไรแบบนี้นะครับ ได้หมดนะ ก็ ฝากด้วยละกันนะครับอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็อยากจะมาพูดถึง การเทรดนะครับ Forex นะ การเทรด Forex ตรงนี้นะครับ ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ Forex คือตลาดค่าเงินนะครับ ตลาดค่าเงิน ไม่ใช่การเทรดหุ้นนะครับ ต้องเข้าใจนะ เทรด Forex ก็คือเทรด Forex เทรดค่าเงินนะ มันคือเทรดค่าเงิน เทรดหุ้นก็คือเทรดหุ้น โอเคนะครับ แยกกัน เทรดคริปโตก็แยกไปอีกนะ ตลาดนะครับ มันมีหลายตลาด และ product ด้านการเทรดก็มีเยอะไปหมดเลยนะครับ ซึ่ง ในตลาด Forex เราจะเทรดยังไง เราใช้อะไรบ้างนะครับ เราต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไร เราต้องมีทุนเท่าไหร่ ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะครับ ผมจะมาพูดให้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วผมบอกเลยว่า เราเนี่ยเข้าใจผิดกันมาเยอะนะครับ ในเรื่องของ การเทรดนะครับ การเทรดจริงๆเนี่ย รายละเอียดของมันนะครับ ผมบอกเลยว่าเยอะมาก มันไม่ได้ง่ายนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราเริ่มต้นวันนี้ พรุ่งนี้ เรียนจบเทรดได้ตังค์เลย ไม่ใช่นะครับ เราต้อง ฝึก นะครับ ไปเรื่อยๆ ให้เราเข้าใจนะครับ คอนเซปต์ว่ามันทำเงินยังไง เราจะเอาตัวรอดยังไง เราถึงจะหวังรวยได้นะครับ ถ้ารักษาทุนไม่ได้ รักษาทุนไม่ได้ รักษาทุนไม่ได้ มันก็หมดหมดหมดครับ โอเคนะครับ ถ้ารักษาทุนได้ปุ๊บ เราจะรอด เมื่อเรารอด เรามีเงิน เรามีกระสุน ไว้ ชิง ฉาบฉวยในจังหวะที่มันใช่นะครับ ในจังหวะที่มัน timing มันเป๊ะพอดีจริงๆ มันเข้ากับรูปแบบที่เราศึกษามา เรามีความรู้ เรามีความถนัดเมื่อไหร่ ตรงนั้นแหละครับ มันจะทำเงินได้นะ รอดรู้รวยนะครับ ดังนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ จากคลิปวิดีโอที่ผมจะทำขึ้นเนี่ยนะ ผมจะเน้นนะครับเป็นเรื่องของการย้ำเตือนนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยนะครับเข้ามาด้วยความโลภหมดครับ ตอนที่ผมเริ่มผมก็เริ่มจากศูนย์ ผมก็นับหนึ่ง เติมเติมเติมหมดหมดหมด มันก็วนอยู่แค่นี้ครับ จนมาศึกษาจนมามีเวลาในการทุ่มเทนะครับ จริงจังหาความรู้ ตรงนี้มันก็เริ่มครับ เริ่ม เอาตัวรอดได้ จนเริ่มทำเงินได้นะครับ และความรู้ชุดเหล่านี้นะ ผมก็ฝากพี่เพื่อนๆนะครับ ติดตามไว้ด้วยนะ ผมก็จะทำคลิปลงให้เรื่อยๆนะครับ คลิปนึงก็อยากจะทำแค่ประมาณสิบกว่านาทีเนาะ เพื่อมันจะไม่ได้แบบเยอะเกินไปฟังจนน่าเบื่ออะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวผมเองผมก็จะไม่ได้ตัดคลิปอะไรเยอะนะ เพราะว่าผมก็ทำคนเดียวนะครับ ผมก็อยากจะถ่ายทอดในเรื่องของความรู้จริงๆอ่ะ อาจจะไม่ตัดให้มันสนุกสนานอะไรแบบนี้เนาะ ก็ขอโทษในเรื่องนี้ไปด้วยนะครับ ส่วนการลงคลิปนะ ผมจะลงให้ได้เรื่อยๆแล้วกัน อ่ะ ว่างเมื่อไหร่ผมก็จะมาทำ ว่างก็มาทำ ว่างก็มาทำ แต่เล็งไว้นะ จะจบภายในหกถึงหนึ่งปี หกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับ อ่ะ จะให้จบประมาณนี้นะครับ จบเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ไปต่อยอดความรู้ในเรื่องอื่นใช่ไหม product ด้านการเทรดอื่น เราก็สามารถไปศึกษาต่อยอดได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเงินในโลกเนี่ยนะครับ มันมีเต็มไปหมดครับ โลกการเงินมันมีเงินหมุนเวียนอยู่เต็มไปหมดนะครับ fund flow มันหมุนไปแต่ละตลาดเนี่ย ตลาดหุ้น ตลาดคริปโตนะครับ ตลาดค่าเงินนะครับ พวกนี้เราสามารถศึกษานะครับ แล้วเลือกเทรดได้นะครับ เช่น ช่วงหนึ่งตลาดคริปโตมันบูม ตลาดมันเป็นขาขึ้น เราก็ไปทำเงินในตลาดคริปโต ช่วงหนึ่งตลาดหุ้นนะครับ มันลงมาจนถูกมากๆ เราก็ไปเล่นในตลาดหุ้นนะครับ ช่วงหนึ่งเราเนี่ยเห็นนโยบายทางการเงินที่มันชัดเจนนะครับ เราสามารถชิงจังหวะฉาบฉวยในตลาดค่าเงินได้ เราก็ไปเล่นนะครับ เนี่ยมันก็จะวนเวียนแบบนี้นะครับ เราสามารถเลือกตลาดเทรดได้ อันนี้คือข้อหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปจมปลักกับตลาดใดตลาดหนึ่งนะ เราสามารถเลือกได้ อันนี้คืออิสรภาพของเรานะครับผม โอเคนะครับ และการเทรดตรงนี้นะครับ มีเวลาเท่าไหร่ ก็เอาเท่านั้นก่อนครับ ทำมันเป็นงานอดิเรกก่อน ไม่ต้องไปรีบเป็นทำเป็น full time ทำเป็นอาชีพนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูก่อนว่าเราถนัดจริงหรือเปล่า เราสะดวกหรือเปล่า เราไปต่อได้ไหมในระยะยาวนะครับ อันนี้คือการศึกษาตัวเองก่อนนะครับ ดูว่าตัวเราใช่จริงไหม ถ้าชอบก็ไปต่อ ถ้าไม่ชอบก็พอนะครับ แค่นั้นเองเนาะ โอเค อ่ะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะมาแชร์ให้เรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าการเทรดเนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่การอ่านกราฟนะครับ การดูกราฟแล้วเล่นจบได้ตังค์พอนะครับ เอาตังค์ไปกินหมูกระทะ ปิ้งย่าง กินเหล้ากินเบียร์อะไร โอ้โห ไอ้เรื่องเหล่านี้นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าถึงจุดที่ทำเงินได้แล้ว ตามใจเราเลยครับ อยากทำอะไรก็ทำ แต่ว่าผมก็ฝากไว้ว่าสุดท้ายแล้วนะ คิดถึงครอบครัวตัวเองไว้ด้วยนะครับ ที่เราเทรดเนี่ย เอาตังมาเทรดหมดเลย คนข้างหลังจะเป็นยังไงนะครับ ชีวิตเราจะเป็นยังไง อันนี้ ฝากไว้นะครับ เรื่องของความเสี่ยงต้องมาก่อนนะครับ จะเพิ่งคิดถึงเงินที่เราจะได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็น จุดอ่อนนะครับ มานักต่อนักแล้วนะครับ คนพลาดก็มาเต็มไปหมดนะครับ มีคนเสียแน่นอนครับ ตลาดนี้มีคนได้ มีคนเสีย มีคนได้ มีคนเสีย แต่ว่าเสียเยอะกว่าได้นะ ให้เราเข้าใจตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเราไม่อยากเป็นคนกลุ่มนั้น เราต้องศึกษาให้มากครับ ต้องระมัดระวังให้มากนะ โอเค อ่ะ เริ่มต้นนะครับ ผมจะเริ่มต้นจาก การที่เราเนี่ยนะทำความรู้จักกับโบรกเกอร์ที่ผมจะมาแชร์ให้ก่อนนะครับผม โอเค ทางโบรกเกอร์ที่ผมจะมาแชร์ให้นะครับ นั่นก็คือ EXNESS นะ EXNESS นะครับ เป็นโบรกเกอร์ที่เราจะใช้ในการเทรดนะครับ ซึ่งไอตัวโปรแกรมที่เราใช้เทรดก็คือตรงนี้ครับ ที่ผมเปิดให้ดู อ่า อันนี้คือโปรแกรมที่มีชื่อว่า เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ อ่า เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ซึ่ง มันเป็นโปรแกรมที่เราเอาไว้ในการซื้อขายครับ อ่า ในการซื้อขายเข้าออเดอร์ เราอยากจะเปิดออเดอร์เนี่ย อยากจะเข้าซื้อ อยากจะเข้าขาย อยากจะปิดทำกำไร หรือว่าอยากจะตัดขาดทุนทำในนี้หมดครับ อ่า เราอยากจะวิเคราะห์กราฟ เราก็สามารถทำในนี้ได้นะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ แต่ว่า ก่อนที่เราจะมาใช้ไอตัว โปรแกรมโปรแกรมนี้ได้นะ เราก็ต้องมีบัญชีเทรดของเราก่อนนะครับ โดยบัญชีเทรดนะ เราสามารถเปิด บัญชีกับโบรกเกอร์ได้นะครับ โบรกเกอร์คือตัวกลางนะครับที่มีไว้นะครับในการซื้อขายนะครับ ในการเทรดนะครับให้กับเรานะครับ เขาก็จะอำนวยความสะดวกในเรื่องการเทรดนี่แหละครับนะ ซึ่งไอ้โบรกเกอร์ผมก็ย้ำนะ ไม่จำเป็นต้อง EXNESS เท่านั้น แต่ว่าด้วยความที่ผม มาทำการตลาดให้กับทางโบรกเกอร์ EXNESS ครับ ผมก็จะขออนุญาตนะครับแชร์โบรก EXNESS นะ ซึ่งแน่นอนถ้าโบรกนี้ไม่ดีจริงผมก็คงไม่แชร์หรอกใช่ไหมครับ โบรกนี้ มันดียังไงนะครับ มันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน เรามาดูไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะ ไปดูที่ใบอนุญาตครับ อ่า ใบอนุญาตของทางโบรก EXNESS นะ EXNESS เนี่ยนะครับ มีใบอนุญาตอยู่ทั้งหมดนะ ตามรายงานนะครับ ทาง ไอเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ อันนี้คือเว็บของ EXNESS โดยตรงเลยนะ เขามีทั้งหมด เจ็ด ใบอนุญาตเลยนะครับ เนี่ยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ซึ่งใบอนุญาตมีตั้ง เจ็ด ใบครับ แล้วอายุนะ เขาเนี่ยเปิดมานะครับ สิบ ปีแล้วนะ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ของ EXNESS เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สองพันแปด ใช่ไหมอ่า เนี่ยนะครับ สองพันแปด นะ ตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับ ถือว่าเปิดมา สิบ กว่าปีแล้ว ถือว่านานมากนะครับ นานมาก เราก็มองในระยะยาวว่า เออ มันก็คงอยู่ไปเรื่อยแหละ แต่ถ้าสมมุติว่า EXNESS มันปิดตัวไป หรือว่ามันเริ่มถอนตังยากอะไรแบบนี้ เราก็ขยับไปเทรดโบรกอื่นได้นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมก็มองในเชิงของ เราเนี่ยต้องได้เปรียบ อ่ะ เราเป็นลูกค้าไงใช่ไหม เราเลือกได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง EXNESS ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นโบรกเหลือง ไปเทรดโบรกเขียว โบรกดำแดงอะไรก็ตามสะดวกของเรา อยู่ที่ว่า เราเนี่ยนะครับสะดวกตรงไหนสำหรับตัวผม ผมทำการตลาดให้กับ EXNESS ผมถ้ามีคนเข้ามาเทรด EXNESS มากขึ้น ผมก็ได้ค่าคอมมิชชั่นจากเขานะครับ ผมก็เลยแนะนำและ EXNESS เนี่ยมันก็ถอนเงินสะดวกด้วยครับ ถอนเงินไวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราเทรดเราได้ตังค์เราจะถอน เราก็สามารถถอนได้ทันทีครับอ่าถอนได้ทันทีเราก็ไวมากนะ เช่น ถอนวันนี้ก็อีกประมาณสัก สิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง ไม่เกินนี้ได้แน่นอนนะครับ ไวมากนะครับ ไวมากจริงๆนะครับ อันนี้คือ EXNESS นะ แล้วเราเนี่ยมาดูครับ EXNESS มีคนใช้เยอะไหม ในเดือนเมษายนสองพันยี่สิบสอง นะ เกือบ สามแสน คนครับ อ่า ถือว่าปริมาณการซื้อขายของเขาก็เยอะมากเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวเลขคือ ตรงนี้เลยนะครับ แต่ตัวเลขก็ผมคิดว่ามันก็มันก็เยอะชัดเจนอยู่แล้ว แล้วมาดูตัวเลขถอนเงินดีกว่า ถอนเงินนะครับ เฉลี่ยนะครับ ไม่ใช่เฉลี่ยดินะครับ ในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันยี่สิบสอง นะ ถอนไปนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ ประมาณ สองหมื่น ล้านได้ อืม เยอะมาก สองหมื่น กว่าล้านนะครับ ถ้าเทียบเป็นเงินบาทนะ อ่า ถือว่าเยอะมากครับ อันนี้คือ EXNESS ครับ อ่า แล้วเขามีอะไรให้เราเทรดบ้างนะ ไม่ใช่แค่ Forex นะครับ มีพวกคริปโต มีหุ้น มีดัชนีอะไรต่างๆด้วย แต่ว่าส่วนตัวผมนะ ผมจะเจาะลึกไปที่ Forex เนาะ เพราะว่าถ้าจะเทรดคริปโตส่วนตัวผมเอง ผมก็ไม่ได้เทรดใน EXNESS ผมก็ ไปเทรดโบรกอื่นดีกว่าใช่ไหมโบรกที่มันเกี่ยวข้องกับคริปโตโดยตรงนะครับ เพราะว่าค่าคอมมิชชั่นอะไรมันก็ ถูกกว่าใช่ไหมอ่า มันประหยัดเรานะครับ เราก็สบายเนาะ หรือว่าเราจะเทรดหุ้นแบบเนี้ย มาเทรดในเนี้ยมันก็ไม่ได้หุ้นจริงนะครับ หรือว่าคริปโตเนี่ยเราซื้อขายเนี่ยมันก็ไม่ได้ของจริง เพราะว่ามันเป็นการซื้อขายสัญญาล่วงหน้านะครับสำหรับการเทรดนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราเข้าใจไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมก็จะมาแชร์ให้ทีในคลิปถัดๆไปนะครับ เพราะว่า รายละเอียดมันเยอะมากนะครับ อันนี้ผมพูดในภาพกว้างๆให้เราเห็นก่อนนะครับผมโอเคนะครับ และตรงนี้อ่ะเดี๋ยว ถ้าเราจะไปเปิดบัญชีนะ ผมทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับ ในเรื่องของการเปิดบัญชีนะครับ ก็ให้ทุกคนไปทำตามคลิปนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าคลิปนั้นมันอาจจะเก่าหน่อย แต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ฝาก ไปดูคลิปนั้นด้วยนะครับ ก็มีเรื่องของการฝากถอนอะไรมีหมดนะครับ แต่ว่า ให้เราดูคร่าวๆก่อนครับอ่ะการเทรดเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมจะมาแชร์ก็คือ การเทรดเราอย่าไปยึดติดนะครับ กับสิ่งที่เรา สิ่งที่เราเห็น อย่างเช่น ทองเราไม่จำเป็นต้องซื้ออย่างเดียวนะครับ มันสามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่งเลย ก็คือเล่นได้ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell หรือว่าเล่นได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ถ้าเรามองกราฟแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยทองมันมีโอกาสลง เราก็เล่นฝั่ง sell ครับ ทองมีโอกาสขึ้นเราก็เล่นฝั่ง buy อันนี้คือข้อดีนะครับอ่ามันคือข้อดีของไอตัวตลาดที่เรากำลังจะเทรดนะครับ แล้วเราสามารถไปเทรดนะครับ พวก อ่ะถ้าเราไปเทรดค่าเงินใช่ไหมยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันอ่ะไปดู นี่ครับ อันนี้คือ อ่ะเราผมไหนๆก็เออสอนเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้คือเงินดอลลาร์สหรัฐเทียบกับเงินเยนนะครับของญี่ปุ่นนะครับ เราจะเห็นว่าภาพใหญ่ของเขาเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้คือภาพใหญ่นะคือกราฟนะครับใน time frame day นะครับ เราจะเห็นว่าระยะเวลาย้อนหลังประมาณ หนึ่ง ปีเนี่ยนะครับกราฟมันเป็น up trend นะครับหรือว่าเป็นขาขึ้นเห็นไหมถ้าเรามองเห็นว่ากราฟมันเป็นขาขึ้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับเราก็หาจังหวะซื้อใช่ไหมเนี่ยหาจังหวะซื้อครับ เนี่ยตรงเนี้ยโซนเนี้ยถ้าเราซื้อไว้ใช่ไหม เรา buy นะครับเรา buy จังหวะที่กราฟสะสม break out อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวกลยุทธ์อะไรต่างๆเดี๋ยวผมก็จะมาแชร์ให้นะครับ เพราะว่ากลยุทธ์อะไรการเทรดเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับ แต่ความยากของมันก็คือการที่เราเนี่ยจะ บริหารจัดการเงินยังไงให้มันอยู่รอดปลอดภัยไปได้ทุกๆวันเนี่ยนะครับ อันนี้สำคัญกว่าเนี่ยก็จะเห็นเนาะกราฟมันเป็น up trend แบบนี้เห็นไหมครับ ถ้าเรา buy เข้าไปเนี่ยเราก็จะมีโอกาสนะครับที่จะทำกำไรได้เห็นไหม ตรงนี้จะเห็นว่าเขียวเลยแท่งเขียวเขียวเขียวแบบนี้ อันนี้คือแท่งเทียนใช่ไหมครับอ่า candlestick นะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปเสริมให้นะครับในเรื่องของแท่งเทียนเราดูยังไงอะไรนะครับ วิเคราะห์กราฟวิเคราะห์ยังไง แต่ภาพรวมเราจะเห็นว่า ตรงนี้เมื่อเราเห็นเป็นขาขึ้นเราก็หาจังหวะในการ เล่นฝั่งขาขึ้นตามไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเล่นสวนนะ อ่าถ้าเราเห็นนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราไปศึกษาหาข้อมูลมาแล้ว เราพบว่าเฮ้ย เงินดอลลาร์ตอนนี้เขากำลังทำอะไรเขากำลังขึ้นดอกใช่ไหมอ่ะแล้วเงินเยนเขากำลังทำอะไร อันนี้เป็นเรื่องของ fundamental นะครับอ่ะการดู fundamental คือการดูพวกตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ ดูว่า ตอนนี้นะเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเป็นยังไงนะครับ เมื่อเทียบกันนะครับ อันนี้ก็คือการเทียบเงินดอลลาร์กับเงินเยนนะครับ หมายความว่าเราเนี่ยก็ไม่ต้องไปดูเงินอื่นครับ ค่าเงินอื่น เราดูแค่ดอลลาร์กับเยนก็ได้ในการเทรดกราฟนี้เห็นไหม ถ้าเราอยากจะเฮ้ยเรามองว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องของ เงินดอลลาร์กับเงินเยนเลยอ่ะเราไปเทรด เงินปอนด์ได้ไหมอ่ะผมผมศึกษาในเรื่องของเงินปอนด์มาอ่ะ เงินปอนด์เราก็ไปดูครับอ่ะยกตัวอย่าง ปอนด์เอาปอนด์เทียบอะไรดีอ่ะ นี่แล้วกัน ปอนด์เทียบกับออสอ่ะอันนี้คือเงินปอนด์เทียบกับเงินออสนะครับเนี่ยถ้าเราศึกษาเรื่องปอนด์เทียบออสมาเนี่ยเราเห็นกราฟแบบนี้เราจะทำไงอ่ะเนี่ยเราเห็นกราฟแบบนี้เราจะทำไงเราก็ วางแผนการเทรดได้เช่นอ่ะผมเห็นกราฟเป็นทรงของ sideway นะครับอ่ะตอนนี้เป็น sideway เดิมเคยลงมาเป็นขาลงชัดเจนแต่ว่าปัจจุบันนะตรงนี้เป็นกรอบ sideway อ่ะเมื่อเป็นกรอบ sideway กลยุทธ์การเล่นนะครับในกรอบ sideway เราจะเล่นยังไงอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับแผนที่เราวางไว้เห็นไหมครับขึ้นอยู่ความรู้ที่เรามีหรือว่าเราจะรอเล่นจังหวะ breakout ก็ได้อย่างเช่นถ้าเรา คาดการณ์ว่ากราฟเนี่ยถ้ามันทะลุนะครับไอโซนราคานี้เดี๋ยวมันจะขึ้นอะไรแบบนี้เราก็วางแผนไว้นะครับแล้วถ้ามันเกิดขึ้นเราก็เล่นนะครับเนี่ยมันก็จะวนอยู่แบบนี้ครับอันนี้คือตัวอย่างในเรื่องของการวิเคราะห์กราฟในการเทรดนะครับมันก็ไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับถ้าเรามีความเข้าใจนะครับเราก็เทรดได้นะครับ ซึ่ง ที่ผมพูดมาตรงนี้นะครับผมจะเน้นไปในเรื่องของการวิเคราะห์กราฟเชิงเทคนิค นะครับเชิงเทคนิคหมายความว่าเราดูกราฟเป็นหลักนะครับในเรื่องของการดูตัวเลขเศรษฐกิจการดูเศรษฐกิจของแต่ละประเทศอันนี้การดูข่าวอะไรแบบนี้ผมจะไม่ค่อยเก่งนะครับเพราะว่าผมเองก็ยังศึกษาอยู่ในเรื่องนี้นะครับผมเลยคิดว่าถ้าผมจะถ่ายทอดไปเนี่ยรอให้ผมพร้อมดีกว่ารอให้ผมมีความรู้มากพอเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดให้นะครับซึ่งในเรื่องเหล่านี้มันจะไป เชื่อมโยงกับ global macro นะครับหมายความว่ามันจะเป็น โลกของเศรษฐกิจนะครับ ระหว่างประเทศที่มันคือเราต้องศึกษา เศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศนะครับเราต้องรู้หลายๆเรื่องนะครับซึ่งตัวผมเองผมไม่ถึงขั้นนั้นผมเลยใช้นะครับไอตัวกราฟเทคนิคเนี่ยเป็นตัวหลักนะครับอ่าซึ่ง การเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับมันมาจากอะไรที่มาเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปถัดไปผมก็จะทยอยทำให้นะครับผมเนาะเป็นรายละเอียดนะครับในเชิงลึกที่เราจะต้องมาคุยกันต่อนะครับอ่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ รายการเทรดนะครับที่สำคัญเลยนะครับ ที่ผมจะมาแชร์ให้ทุกคนเนี่ยผมจะเน้นนะครับในเรื่องของการเทรดยังไงให้มัน ได้มากกว่าเสีย นะครับเวลาได้เราต้องได้มากกว่าเสียนะครับไม่ใช่ว่าเราเทรดแล้วเนี่ย เสียมากกว่าได้เสียมากกว่าได้เสียมากกว่าได้มันหมายความว่าไงเราขาดทุนนะครับแต่ถ้าเราวางกลยุทธ์การเทรดเราอาจจะไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้งครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราชนะเราได้เยอะ เมื่อไหร่ที่เราเสียเราเสียในเงินที่เราจำกัดไว้ครับ เราจำกัดมันไว้อย่างเช่นเสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เรามีอะไรแบบนี้นะครับเรามีเงินเข้ามา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาการเวลาที่เราจะเทรดหนึ่งครั้งเราก็เอาความเสี่ยงเข้าไปก็คืออยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้ามั่นใจหน่อยก็ สามเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็พอครับไม่จำเป็นต้องอัดทีเดียวหมดพอร์ตเลยหรือว่า เอาทีเดียวให้มันรวยไปเลยแบบนี้อันนี้คือไม่ได้นะครับมันก็จะเข้าข่ายเชิง พนันไปแล้วนะครับหรือว่าการเทรดเนี่ยมันไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับอ่ามันเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นและ เวลาที่เราจะเทรดเนี่ยสิ่งสำคัญมากเลยก็คือชุดความรู้ของเรา เรามีความเชื่อมันหรือเปล่า เรามีความเชื่อว่ามันจะชนะไหม ถ้ายังไม่มีตรงนี้ครับเนี่ยมันต้องมาขัดเกลาต้องมาสร้างชุดความรู้ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อปรับใช้นะครับแล้วเราจะมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับเวลาที่เราเทรดเราไม่จำเป็นจะต้องไปแบบไปนั่ง ไปนั่งถามคนนั้นคนนี้ว่าเฮ้ย จังหวะนี้ผมเข้าดีไหมจังหวะนี้ผมต้องทำยังไง นี่แหละครับตรงนี้ผมจะสอนหมดเลยนะครับสอนหมดเลยถ่ายทอดให้หมดเลยดังนั้นเราสามารถคิดเองเป็นนะอย่างเช่นตรงเนี้ยผมยกตัวอย่างทองคำเมื่อมันลงนะครับเมื่อมันลงแบบนี้เราจะหาจังหวะซื้อเราจะซื้อได้ที่ไหนบ้างอะไรแบบนี้เราจะหาจังหวะ ซื้อที่แนวรับไหนดี ตรงเนี้ยเป็นรายละเอียดที่ผมจะถ่ายทอดให้ในลำดับถัดไปนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยนะครับเช่นจากภาพนี้อ่ะถ้าลงมาใช่ไหม การที่มันลงมาทำไมถึงมองว่าตรงเนี้ยเป็นขาลงนะครับก็ดูด้วยตาก็รู้ครับเนี่ยตรงเนี้ยมันลงใช่ไหมแต่ว่าในเชิงของกราฟเทคนิคนะครับเราก็จะมอง หลายๆเรื่องนะเราจะไม่มองแค่เอ้ยตรงนี้ลงอย่างเดียวนะครับแต่เราจะดูเรื่องของโครงสร้างของราคาด้วยอย่างเช่นราคาลงมาเนี่ยนะมันมีการนะครับทำไฮที่ต่ำลงตรงนี้เห็นไหม มีการทำไฮต่ำลงเทียบไฮตรงนี้ ไฮก็คือจุดสูงสุดของราคาณตรงนั้นนะครับเนี่ยอันนี้คือไฮของกราฟแล้วก็ราคาลงมาเสร็จปุ๊บขึ้นมาตรงนี้ก็คือไฮของกราฟนะครับอ่ะเราก็เห็นว่าไฮเทียบไฮเนี่ยมันต่ำลงนะครับมันต่ำลงแบบนี้ และราคามันไหลลงมาเรื่อยๆนะครับจนราคาที่เป็น low ของกราฟเนี่ยมันต่ำลงเหมือนกัน low ก็คือจุดต่ำสุดของกราฟณเวลานั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าณตรงนี้ก็เป็น low ตรงนี้ก็ต่ำลงแสดงว่าเฮ้ยมันเกิด เป็น downtrend แล้วนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราสามารถตีกรอบเป็น channel line ได้เห็นไหมอ่ะหรือว่าเอาทาบจากด้านบนนะครับ แล้วก็ เอามาวางด้านล่างนี่เห็นไหมอ่ะเนี่ยเราก็ได้เป็นกรอบ channel line ประมาณนี้นะครับอันนี้คือกรอบการเคลื่อนที่เห็นไหมแบบคร่าวๆของทองคำเนี่ยเราก็รู้ว่าอ๋อโอเคการที่ราคา ทองลงมานะครับ ก็ไม่แปลกเพราะว่ากราฟมันเป็นขาลงไงใช่ไหมเราจะหาจังหวะนะครับถ้าเราอยากจะเข้าซื้ออยากจะเล่นในฝั่งขาขึ้นเราก็ต้องรอครับรอให้มันเกิดนะครับ แนวโน้มขาขึ้น ซึ่ง การที่มันจะเกิดแนวโน้มขาขึ้นได้ครับมันจะค่อยๆทยอยเกิดนะคือมันจะค่อยๆเกิดในภาพเล็กไปภาพใหญ่ครับอ่าอันนี้มันก็จะมี ชุดความรู้ในเรื่องของการใช้นะครับ อ่า time frame นะครับที่หลากหลายนะครับในการดูกราฟอย่างเช่นตอนนี้เราดูตรงนี้นะครับกราฟตรงนี้เป็น time frame daily นะครับหรือว่าเป็น time frame day time frame day คืออะไรนะครับก็คือ ช่วงเวลาของแท่งเทียนเนี่ยนะครับต่อแท่งมันคือ หนึ่งวันนะครับหนึ่งแท่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับไอหนึ่งแท่งเขียวหนึ่งแท่งแดงเนี่ยตรงนี้มันเท่ากับหนึ่งวันนะครับงั้นหนึ่งแท่งเท่าหนึ่งวันหนึ่งแท่งเท่าหนึ่งวันหนึ่งแท่งเท่าหนึ่งวันนะครับเราก็จะเห็นว่าอ่ะ ชุดตรงนี้กราฟภาพใหญ่ตรงนี้ ใน time frame day นะครับ กราฟมันเป็นขาลงอยู่นะครับถ้าเราไปดูใน time frame นะครับ หนึ่งชั่วโมงเราก็เห็นเป็นขาลงนะ อันนี้ก็คือหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าภาพของมันก็คือลงมาอย่างเดียวใช่ไหม ถ้าเราอยากจะให้มันอยากจะเล่นขึ้นเมื่อไหร่นะครับ มันต้องค่อยๆเกิด time frame ขาขึ้นในภาพเล็กก่อน แต่ตอนนี้ยังไม่มีเลยนะครับ เมื่อมันยังไม่มีแบบนี้ เราก็ไม่ควรนะครับ ที่จะเข้าไปซื้อหรือเข้า buy ทันที เพราะว่าอะไร มันคือการสวนแนวโน้มอยู่ใช่ไหมครับ อ่า การเทรดเนี่ยครับ มันก็จะมีเรื่องเหล่านี้ เห็นไหมครับ เรื่องของการเทรดตามเทรนเทรดยังไง จังหวะสวนนะครับ เราสวนตรงไหนได้บ้าง เราจะสวนเทรนเนี่ยนะ ราคาไหนที่มันสวนได้ เราไม่ได้แบบเข้าแบบลอยๆนะครับ เราจะเห็นใช่ไหมบางคนเข้าออเดอร์เนี่ย เห็นว่าลงมาตรงนี้ปุ๊บเข้า ลงมาตรงนี้เข้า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  ถ้าเข้าแบบมั่วซั่วนะครับ ก็เละครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย ราคาที่มันลง ถ้าเราเข้าซื้อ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 ในแนวโน้มที่เป็นขาลงเป็นไง เมื่อกราฟมันลงเรื่อยๆ ทำไมเราไม่วางกลยุทธ์ในการเล่นขาลงดีกว่า ใช่ไหมทำไมเราต้องซื้อวะ เนี่ย อันนี้ก็แปลกนะใช่ไหมครับ เราจะเข้าซื้อเนี่ยแหละครับ มันจึงเป็นที่มาว่ารอก่อนได้ไหม เนี่ยครับ มันก็จะมีในเรื่องของกระบวนการรอใช่ไหม กระบวนการคิดนะครับว่า เฮ้ย เราต้องเทรดแบบไหนมันถึง make sense วะ อะไรเหล่านี้ครับเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญทั้งสิ้นนะครับ แล้วเราจะได้เรียนกันในลำดับถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ยี่สิบ กว่านาทีแล้วเนาะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากหนึ่งเรื่องนะครับ นั่นคือการบ้านหนึ่งเรื่องก็คือการไปเปิดบัญชีแค่นั้นเองนะครับ โดยถ้าจบคลิปนี้แล้วนะครับ ผมจะใส่คลิปวิดีโอที่เป็นคลิปเปิดบัญชีไว้นะครับ ให้เราไปเปิดกันนะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการมาเกริ่นนะครับ พูดถึงพื้นฐานเนาะเกี่ยวกับการเทรด Forex นะครับ ให้ทุกคนเข้าใจคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันใน part ถัดไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับฟังจนจบนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ไว้หน่อยนะครับ ก็ฝากติดตามไว้นะครับ หรือว่าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมก็จะมาตอบให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ